ถั่วแขกยังจิเหลืออีกไหมน้อ เมื่อเช้านี่แม่ย่ามาเก็บ ป้า kwang ก็จะมาดูอีกรอบหนึ่ง เล็มๆ จ้ะพี่น้อง เผื่อจะได้จักเมนู โอ้ ยังพอมีเหลือค่ะ แม่ย่ายังจ่งไว้ให้อยู่แกเอ้ย อันล่างๆ แกคือจะไม่เห็นดอกเนาะท่า วันนี้ป้า kwang จะเอาไปทำเมนูผัดถั่วแขกนะคะ ผัดพริกแกงถั่วแขกใส่หมูสับพี่น้อง นึกอยากกินจ้ะ เผ็ดๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ติดดินไปเนี่ยไม่เป็นไรพี่น้อง เพราะว่าต้นมันเตี้ย มันอยู่ล่าดินเลยแกเอ่ย ดินมาเครอะเลย เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ผักเนาะ อ่ะ เราก็มาทำการหั่นแบบนี้ หั่นเหมือนกับถั่วฝักยาวบ้านเองล่ะพี่น้อง แต่ว่าฝักมันสั้นเนาะค่ะ ถั่วแขก ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ป้า kwang ก็ใส่พริกแกงโคราชลงไป เผ็ดๆ พริกแกงตลาดก็ได้เด้อพี่น้อง ผัดไม่ยากค่ะ ผัดให้หอมขึ้นมาแบบนี้ ป้า kwang ก็ใส่เยอะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบเผ็ดๆ เสร็จแล้วก็ใส่หมูบดลงไปผัดเลยค่ะ แหม หมูบดใส่หลายค่อนข้างที่จะอร่อยน่าดูเลยฉันว่าเนาะ เสร็จแล้วพอหมูสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไปจ้ะพี่น้อง คนให้เขาเข้ากัน กลิ่นฉุนเตะจมูก ฮัดเชย ฮัดเชย อันนั้นแหละที่แซ่บพี่น้อง ถ้าผัดพริกเนาะค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย ใครชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นนักๆ แกเอ่ย ทำอาหารไม่มีสูตรตายตัว รสชาติความชอบของใครของมันเนาะค่ะ คนให้เขาเข้ากัน พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาแดง หรือว่าใส่กะเพรา หรือว่าใส่แมงลักก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ความชอบค่ะ ป้า kwang ใส่โหระพาแดง เพราะว่ามีโหระพาแดงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พอโหระพาโสนก็ใช้ได้แล้วจ้า มาเด้อ